ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะครับ หลังจากที่ผมไปซื้อ Cแคล้มที่ร้านของเก่ามานะครับ ก็ทำการขัดเตรียมชิ้นงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฐานกันครับ ฐานเนี่ยผมจะใช้เป็นเศษไม้ที่ผมมีอยู่นะครับผมก็จะตัดทอนให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการครับผม อันนี้ก็จะตัดไปเลยสำหรับการตัดนะครับ เราอยากจะให้แม่นยำเนี่ยผมจะใช้เป็นเลื่อยวงเดือนสไลด์ของทางบ๊อชครับสำหรับงานที่ต้องการความเที่ยงตรงอย่างงานแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเลื่อยสไลด์เนี่ยครับก็จบสุดๆครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการรีดไม้ครับ การรีดไม้เนี่ยผมก็จะรีดให้ทั้งสองฝั่งมันเลี่ยมเลยนะครับผมก่อนที่จะมาขัดทำสีครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะนำเหล็กที่เตรียมไว้คลิปที่แล้วนะครับผมมาทำการ mark แบบนี้ครับผมแล้วก็จะทำการเซาะร่องครับเพื่อที่จะเซาะร่องเพื่อที่จะวางสายไฟนะครับผมแต่ขอบทางด้านข้างเนี่ยผมจะใช้ trimmer ครับในการเซาะในการเก็บชิ้นงานครับผมเพื่อให้ขอบชิ้นงานเกิดความสวยงามครับผม อันนี้ก็จะไล่ trimmer ไปเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นดอก R เนี่ยแหละครับในการขึ้นรูปชิ้นงานครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาเลือกดอกนะครับผมเพื่อที่จะทำการกัดร่องที่ผมบอกที่ต้นคลิปเมื่อกี้ก็จะใช้เป็นดอก90 องศาครับเป็นดอกกัดลึกเป็นดอกเอ็นมินอะไรเงี้ยครับผมก็อธิบายไม่ถูกครับผม <laughs> อันนี้ก็จะกัดไปเลยครับผม ก็จะกัดเป็นร่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดทั้งด้านหน้าแล้วก็เปิดทั้งด้านหลังเพื่อที่จะใส่สายไฟแล้วก็ร่องทั้งด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นสวิตช์ครับผม ตัวสวิตช์เนี่ยเราก็ต้องกัดลงไปให้ลึกหน่อยนะครับเพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยเขาจะมีตัว ความลึกของตัวสวิตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรครับก็เลยต้องกัดให้มันลึกลงไปหน่อยครับผม เดี๋ยวจะเห็นภาพตอนช่วงท้ายครับเพราะว่าผมไม่ได้นำตัวสวิตช์มาให้พี่ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนครับผมแต่เป็นสวิตช์วินเทจเนี่ยแหละครับผมและนี่ก็จะเป็นลักษณะงานที่กัดเสร็จนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปขัดเก็บชิ้นงานอีกหนึ่งครั้งครับผมการขัดเก็บชิ้นงานเนี่ยคือก็จะไล่ขัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านข้างด้านหลังหมดเลยครับก็จะใช้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายของทางบ๊อชครับผมเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับผมจะเป็นใส่กระดาษทรายที่เป็นเหมือนตีตุ๊กแกเนี่ยก็จะเป็นขนาด5นิ้วครับ ตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีถุงเก็บฝุ่นในตัวครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีฝุ่นเล็ดลอดมาบ้างครับแต่น้อยมากๆเลยครับผม สำหรับตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นแบบไร้สายด้วยครับเวลาที่ใช้งานนี่ก็จะได้ไม่พันไปพันมารอบตัวเราด้วยครับผม <laughs> อันนี้คือข้อดีของเครื่องขัดกระดาษทรายแบบไร้สายเลยครับอันนี้เราก็จะไล่ขัดไปเลยครับพอเราขัดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหาตำแหน่งเพื่อที่จะเจาะรูครับผมการเจาะรูนะครับผมก็จะใช้ดอก 9.5 ครับในการเจาะนะครับเพื่อที่เวลาร้อยสายเนี่ยก็จะมาพอดีเลยครับผม เป็นการเจาะเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมก็จะมาวางสวิตช์ดูครับหาตำแหน่งให้ตรงกับร่องที่ผมกัดไว้นะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาหา center ครับในการเจาะรูครับผมก็จะเจาะดอก3มิลนะไปก่อนครับแล้วก็ค่อยเจาะดอกใหญ่ไล่ไปครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาครับผมถ้าเราไปอัดดอกใหญ่เลยเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเจาะนานมากๆเลยครับผมขั้นต่อมานะครับผมก็จะเจียทางด้านหลังนะครับผมเพื่อให้ความบางเนี่ยเราจะได้สามารถใส่ตัวสวิตช์ได้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจียออกเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใส่สวิตช์แล้วขันเกลียวด้านบนได้ครับผม ก็จะเจียให้มันตื้นหน่อยครับเพื่อที่เวลาใส่สวิตช์นะครับเราจะได้ขันน็อตเข้าไปได้ครับผม ระหว่างรอนะครับผมก็มาทำสีรอเลย ก็จะใช้เป็นสีที่เป็นสีย้อมไม้ของสูตรน้ำเนี่ยแหละครับผมในการย้อมครับสำหรับในการย้อมนะครับ ผมจะใช้สีไม้สักไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ตัวชิ้นงานแดงครับ แล้วผมก็จะตามด้วยสีโอ๊คครับผมเอ้ยตามด้วยสีวอลนัทครับแล้วตัวชิ้นงานก็จะออกมาสวยงามแบบนี้ครับผมก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมปรึกษาพี่ๆช่างไม้แล้วก็มาลองปฏิบัติทำดูนะครับผมตัวชิ้นงานมันก็ได้ที่ออกมาค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมดีกว่าสีฝุ่นเยอะเลยครับสีฝุ่นเนี่ยครับบางทีเราใช้งานไปเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะเนื้อไม้ครับมันก็จะลอกบ้างอะไรบ้างครับผม ต่อมาจะเป็นการเคลือบเนื้อไม้ครับการเคลือบเนื้อไม้นะครับผมจะใช้เป็นสีสูตรน้ำครับสีสูตรน้ำตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีกึ่งเงาครับผมก็จะสวยงามไม่เงาจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าเป็นถูกใจวัยรุ่นวินเทจวินเทจแน่ครับต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะรูเพื่อที่จะยึดครับผมจะเจาะทั้งหมด4รูครับผมเพื่อที่จะยึดตัวเหล็กเพจตัวนี้ครับติดกับไม้โครงสร้างเมื่อกี้ครับผมเราก็เจาะรอแล้วครับรอจนฝ่าตัวเลกเกอร์ที่เราพ่นไปมันจะแห้งครับผมแล้วก็ chamfer รูด้วยนะครับเพื่อเวลาที่เราใส่สกรูเนี่ยตัวชิ้นงานก็จะได้จมสวยงามครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับที่นำมาฝากพี่ๆในวันนี้ครับผม ต่อมาก็จะเชื่อมทางด้านในครับผมเพื่อไม่ให้ตัวชิ้นงานมันหมุนไปมาครับ แล้วก็จะเสริมตัวมือจับไปด้วยนะครับเพื่อให้ตัวโครงสร้างมันเหมือนกับตัวแคมชิ้นงานนะครับผม ก็จะเชื่อมสองฝั่งนะครับสาเหตุที่ตัดเนี่ยก็คือตัดเพื่อที่จะให้สายไฟมันร้อยผ่านทางด้านล่างไว้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะทำการไล่เชื่อมไปเลยครับ เชื่อมล้อมรอบไปเลย และตัวโครงสร้างที่เราได้นะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวเหล็กเพจนะครับเชื่อมติดกับตัว C-clamp นะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตัวสวิตช์ครับตัวสวิตช์ที่ผมบอกตรงขั้นต้นนะครับว่าสาเหตุที่เจียเนี่ยก็คืออยากจะให้ตัวเกลียวด้านบนเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะยึดน็อตได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูเลยครับ ถ้าเราไม่เจียเนี่ยครับตัวชิ้นงานตัวสวิตช์เนี่ยก็จะไม่โผล่เกลียวมาเราก็ไม่สามารถที่จะยึดแล้วก็ใส่น็อตทางด้านบนไปได้นะครับและนี่ก็จะเป็นชิ้นงานที่ประกอบเสร็จนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับผมก็จะประกอบขั้วไฟนะครับผมเชื่อมติดกับตัวชิ้นงานไปแบบนี้เลยก็เป็นวิธีเดียวที่สามารถที่จะเชื่อมติดได้นะครับถ้าใช้เป็นการยึดสกรูเนี่ยก็คงจะไม่ได้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นการประกอบสายครับผมก็จะใช้สายลายนะครับผมเป็นสายสีดำครับ แล้วก็จะเชื่อมติดกับตัวสวิตช์นะครับผมการต่อสวิตช์นะครับมันจะมีสายอยู่2สายนะครับเราก็ต้องเลือกสายใดสายหนึ่งนะครับเพื่อเป็นตัวตัดวงจรนะครับผมการต่อวงจรก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมก็จะประมาณนี้ครับขั้นตอนต่อมานะครับผมจะร้อยสายนะครับผมเข้ากับตัวไม้ที่ผมได้ทำการเราเตอร์แล้วก็ทำสีไว้นะครับก่อนที่จะใส่ก็จะใช้ cable tie ดักไว้หน่อยนะครับผมเพื่อเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ดึงสายหรือเก็บสายนะครับตัวสายก็จะได้ไม่หลุดจากขั้วนะครับผมแล้วก็ยึดน็อตทั้งหมด4ตัวเลยครับ ต่อขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนการใส่หลอดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใช้งานกันดูเลยครับ และนี่ก็จะเป็นโคมไฟ Cแคล้มที่เราทำในวันนี้นะครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัวชิ้นงานนะครับ ผมก็จะทำด้วยไม้ผสมกับเหล็กเหมือนเดิมครับ ตามคอนเซ็ปต์อินกับวินเทจเลยครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับผมก็เป็นงาน DIY ตัวแรกของปีครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจและติดตามอินกับวินเทจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ